แฮมแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามจากทางบ้านกันเกี่ยวกับเรื่องของ เราควรฟาร์มอะไรดีนะครับ ตอนนี้เราเริ่ม ID แบบตันๆ และไม่รู้จะฟาร์มอะไรดี ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหน และที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยก็คือ ID ของเราเหมือนคล้ายๆกับหยุดชะงักแล้วนะครับผมอยากให้ ID โตขึ้นไปควรทำยังไงบ้างนะครับ เป็นคำถามที่โลกแตกมากๆนะครับทุกคนนะ ก็ คอนเทนต์เนี้ยจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางของผมที่ผมใช้นะครับผมอ่ะถ้าใครที่ชอบหรือใครที่โอเคก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมอ่ะแล้วก็ใครที่จะมีข้อมูลที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเวลาเห็นไลค์เยอะๆมันรู้สึกดีนะเพื่อนๆนะจริง มาเริ่มกันก่อนนะครับผมอ่ะ <coughs> ตัวของ เกม Summoners War เนี่ยมันเป็นเกม routine นะทุกคนก็คือมันจะวน loop นะครับการ pattern การเล่นมันก็เหมือนเดิมนะครับฟาร์มนะครับผมเอามาตี RTA นะครับผมแล้วก็เอามาตี Guild War Sig War อย่างเงี้ยมันก็มีแค่นี้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆเกมมันก็มีแค่นี้แหละนะครับผมอ่ะแต่ว่าหลายคนนะครับผมเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยฟาร์มเสร็จปั๊บเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไหนไปต่อดีเว้ยเราสับสนเพราะคอนเทนต์ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างที่จะหลากหลายเนาะแบบเฮ้ย arena ก็อยากตี RTA ก็อยากตีว่ะ Guild War ก็อยากตีอยากไปหมดไปเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราควรที่จะโฟกัส ในการเล่นคอนเทนต์สักอย่างใดสักอย่างหนึ่งก่อน ผมยกเคสเป็นตัวของ RTA แล้วกันเนาะเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะเข้า phase วงจรหัวร้อนนะครับผมมาซึ่งในคอนเทนต์ตัวของ RTA อ่ะผมพูดก่อนว่าเป็นคอนเทนต์ที่มันเล่นกับคนจริงๆมันเป็นการต่อสู้แบบเรียลไทม์จริงๆนะครับผมดังนั้นเนี่ยการเล่นพวกนี้นะครับมันจะต้องอาศัย monster เฉพาะหน่อยนะครับก็คืออาจจะต้องมี monster แก้ทางหรืออาจจะต้องมีประสบการณ์ในการเล่นนิดนึงซึ่งอันนี้เพื่อนๆสามารถฝึกได้ไม่ใช่ว่าผมเองก็เก่งมาตั้งแต่แบบเล่นมาผมไม่ใช่นะผมก็ค่อยๆฝึกเหมือนกันทุกคนคือเหมือนกับเรามีเป้าหมายเพื่อนๆเวลาที่เรามีเป้าหมายเราสร้างเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราจะเริ่มมีจุดประสงค์ในการที่เราจะฟาร์มหรือจุดประสงค์ในการปั้น monster เพิ่มขึ้นนะครับผมตัวอย่างเช่นตอนที่ผมเล่น RTA แรกๆเนี่ย <coughs> ผมขอคิดแค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอ่ะขึ้นไป1ทองให้ได้จริงๆสมัยนั้นผมแบบการขึ้น1ทองเนี่ยเหมือนกับ feeling แบบการขึ้นแบบ3มิ้นหรือดาวแดงในเวอร์ชันปัจจุบันเลยนะทุกคนมันยากมากนะสำหรับ ID เด็กนะสำหรับ ID แบบเด็กๆการที่จะก้าวผ่านขึ้นไปจากหลักดาวเงินขึ้นไป1ทองช่วงนั้นนะมันยากมาก สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ ไปศึกษาคอนเทนต์เกี่ยวกับ RTA เยอะๆครับก็คือไปนั่งดูสตรีมเมอร์หลายๆคนนะครับผมไปนั่งดูแนวทางของการแบบแชร์ rune การเล่น rune แบบไหนการทำอะไรยังไงบ้างทำให้ตัวเราเองเก่งขึ้นว่าเอ้ย monster ตัวนี้มันแพ้ทางตัวไหนมันชนะทางตัวไหนเงี้ยเราจะเริ่มจำครับพอเราดูเยอะมากพอครับแล้วเราก็ลองมาเล่นพอเล่นเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เริ่มประยุกต์ใช้กับตัวของID ของเรานะครับผมเล่นเสร็จประยุกต์ใช้กับ ID ของเราเสร็จค่อยๆพัฒนา skill rune มาเรื่อยๆนะครับผม ก็ยกเคสแล้วกันนะครับ ปัจจุบันนะครับอย่าง ID ของวันเนี่ยวันตั้งเป้าไว้ในซีซั่นนี้ก็คืออยากจะจบอยู่ประมาณสักแถวๆ3 mint ถึง 1 แดง ถ้าได้ก็จะโอเคมากนะครับเพราะต้องการคอร์สนะครับทีนี้ monster ของผมเนี่ยอันนี้เราจะเริ่มเจาะแล้วนะอันดับแรกครับให้เรามาดูในเรื่องของ monster ของเราก่อนว่า monster ของเราเนี่ยมัน support ไปทางไหน สมมติตัวอย่างของบางคนเนี่ยแบบ lead speed 33 มาเต็ม full option เลยนะครับผมแบบเน้นเร็วเข้าสู้อย่างเงี้ยทีเนี้ยพอเรารู้แล้วว่าเอ้ monster ของเราเนี่ยมันหนักไปทางในเรื่องของ speed นะพอหนักไปทางในเรื่องของ speed เสร็จปั๊บเนี้ยเราก็จะเป็นการโฟกัสในเรื่องของการฟาร์มแบบ golem ฟาร์ม rune golem เห็นไหม monster จะบ่งบอกของการฟาร์ม rune นะครับผมพอเราฟาร์ม golem มาสักประมาณนึงครับเราเริ่มพัฒนา rune ของเรามากขึ้นมากขึ้นเสร็จ เราค่อยไปฟาร์ม artifact อย่างเงี้ยมันจะเป็นสล็อตก็คือ monster ฟาร์ม rune แล้วก็ flag นะมันจะเป็น phase ประมาณนี้ครับผมวนๆกันไปนะผม หรือจะเป็นตัวของ monster ฟาร์ม rune แล้วก็ 3 หัวแบบนี้ก็ได้แล้วก็ไป artifact นะครับผม scope มันจะอยู่วนๆประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะขาดหรืออะไรยังไงบ้างนะผมอย่าง monster ของวันเนี่ยวันจะเล่นเป็นทีมรับสวนซะเยอะเนาะแบบเป็น phase ของการรับสวนซะเยอะซึ่งไอการเล่นรับสวนของผมเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเล่นเป็น phase ของ extra turn rune ที่ผมต้องการคือ extra turn แน่นๆ แบบดีๆเลือดเยอะๆแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของค่า speed ประมาณหนึ่งนะครับผมทีนี้ผมรู้แล้วว่าเอ๊ะไอทีมของเราเนี่ยเล่นรับสวนนะแล้วก็พอเล่นรับสวนเสร็จปั๊บอย่างเงี้ย เราจะต้องใช้ rune อะไรที่เยอะขึ้นมากก็คือเป็น rune extra turn เนาะ rune ดูเดือดเนี่ยแล้วก็ rune ตัวของปณิธานหรือ rune will ที่เราเรียกกัน ผมก็จะโฟกัสในการฟาร์มตัวของมังกรมากๆเลย แล้วก็ฟาร์มตัวของ necro เยอะๆพอผมฟาร์มไปถึงจุดหนึ่งปั๊บเนี่ยผมเริ่มมี rune ที่สวยมากขึ้นพอเราเริ่มมี rune ที่สวยมากขึ้น แต่ว่า rune ของเราเนี่ยมันยังไม่มีการเสริมยังไม่มีการแต่ง ผมก็จะหนักในการฟาร์ม3หัว ไปแบบเรื่อยๆจนกว่าว่าผมจะเสริม rune ที่ผมมีอยู่ให้มันเริ่มตันนั่นเองครับ timing ของผมเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยเพื่อนๆก็ผมฟาร์ม3หัวเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมฟาร์ม rune มาสักประมาณ3เดือนผมจะแบบแบ่ง phase ประมาณนี้ผมต้องการ extra turn 3ต้องการ extra turn เยอะมากๆเลย ผมจะตั้งใจฟาร์มตัวของมังกรเนี่ย3เดือนโดยที่ไม่แตะ3หัวเลยเว้ยทุกคนก็คือฟาร์มตัวของมังกรอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวจนเราได้ rune มากพอหรือแบบ extra turn มากพอที่คิดว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ามันสมควรกับการเสริมนะพอผมฟาร์มตัวของมังกรเสร็จปั๊บเนี่ย แล้ว rune เราครบ rune เราตอบโจทย์แล้วเราค่อยไปฟาร์มตัวของ3หัวต่อ3หัวเนี่ยผมอยู่ได้ปะผมอยู่3หัวได้เกือบปีอะทุกคนผมฟาร์ม3หัวมาปรับระยะเวลาเกือบปีหนึ่งอะเต็มๆครับคือเพชรผมมาตรงเนี้ยเพื่อนๆไม่เคยแบบ ไม่เคยพอเลยใช้คำว่าไม่เคยพอหมดทุกเดือนหมดตลอดเพชรผมไม่เคยแบบอยู่แบบหลัก 3-4 พันไม่มีครับแป๊บเดียวคือไหลเพราะว่าเราฟาร์มหนักมากคือ ID ของผมอะไม่ได้เป็นสายเติมแบบหวือหวามากทุกคนเราต้องบริหารทรัพยากรค่อนข้างคุ้มนะครับผมคุ้มในที่นี้ก็คือตามเท่าที่เรามีเวลาว่างเนี่ย พอเราตั้งเป้าเสร็จแล้วว่าเอ้ย ID ของเราอยากจะไป3ทอง3มิ้นดาวแดงเนี้ยเราก็จะฟาร์มหนักมากเพราะเราต้องการที่จะไป rank นั้นเพราะว่า rank นั้นเนี่ย rune เขาอวกาศมาก ตัวของ artifact เขาอวกาศมากเราต้องทำการบ้านหนักพอสมควรครับพอเราทำการบ้านเนี่ยเสร็จปั๊บอย่างเงี้ยเราก็ต้องพัฒนาตัวละครของเรา rune flag ของเราเงี้ยให้มันมากขึ้นให้มันโหดขึ้นนะครับผมพอเราพัฒนามาถึงจุดจุดหนึ่งปั๊บเนี่ยแล้วพอเราตั้งเป้าหมายเสร็จปั๊บเนี่ยคือมันได้ตามเป้าหมายคือเราจะ success มากว่าแบบเอ้ย สิ่งที่เราพยายามมาตลอด 1-2 ปีเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่าเลยนะอะไรเงี้ยมันมีความที่ดีใจใน phase ของการที่เราตั้งเป้าหมายตรงนั้นได้ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยก็คือ มันทำให้การเล่นระหว่างทางของเราเนี่ยคือมันไม่มีการเบื่อเพื่อนๆจริง คือเรารู้ว่าจุดประสงค์ว่าเราฟาร์มเพราะอะไร มันจะไม่เบื่อเลยครับ ผมฟาร์มหนักมาก ใช้คำว่าฟาร์มหนักมาก เท่าที่ตัวเองว่างอะฟาร์มหนักจริงๆนะครับผมอ่ะฟาร์มมาถึงจุดดึงเสร็จปั๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคแล้ว success แล้วแล้วเราก็จะ phase ไปทำการทำแบบตัวของ เป้าหมายอื่นนะครับผมเป้าหมายเนี่ยพยายามอย่าให้มันขาดเพื่อนๆพยายามต่อจิ๊กซอว์มันไปเรื่อยๆ <coughs> อย่าง pattern ID ผมก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกิลอ่ะกิลเสร็จปั๊บผมก็จะโฟกัสกิลอย่างเดียว RTA ผมจะไม่จับเลยนะ RTA ผมจะจับน้อยมากจับเท่าที่เองตัวเองมีผมจะให้น้ำหนักกับกิลมากเพราะผมรู้สึกว่ากิลผมตันและผมโอเคกับมันและผมก็จะโฟกัสในเรื่องของคอนเทนต์อื่นต่อก็อย่างเช่น RTA ต่อพอโฟกัส RTA เสร็จปั๊บอย่างเงี้ยอย่างณตอนนี้ผมก็จะโฟกัสในเรื่องของการที่จะเอา rune สวยๆเนี่ยไปทำในเรื่องของทีมฟาร์มเร็วขึ้นกว่านี้นะครับผมพอทำทีมฟาร์มเร็วขึ้นกว่านี้เสร็จปั๊บเนี่ยผมก็จะกลับมาตัวของ RTA แบบนี้วน loop ไปเรื่อยๆครับผมซึ่งสเกลของการต่อจิ๊กซอว์ตรงเนี้ยมันจะโตตามขนาด ID ของเราเพื่อนๆสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ rank 1ทองใช่ไหมอยู่1ทองเพื่อนๆอยากไป2ทองเพื่อนๆก็จะต้องมีวิธีการรับที่เปลี่ยนไป monster ที่อาจจะมากขึ้นหรือวิธีการเล่นที่ต้องหลากหลายขึ้นอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆฝึกเพื่อนๆเองนะครับผมอันนี้คือ phase แรกเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าหมายก่อนว่าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนที่ ID มันตันๆเน้นคำว่า ID ตันๆเนี่ยให้เราสร้างเป้าหมายขึ้นใหม่ซะว่าเราอยากจะไปในทิศทางไหนอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอเราเพื่อนๆตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วเรียบร้อยครับเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะเดินทางได้ถูกต้องนั่นเองครับต่อไปครับคำถามหลักเลยนะครับผม ID ผมไม่รู้ว่าจะฟาร์ม rune อะไรดีพี่ ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องฟาร์มอะไรไปทางไหนเราจะกลับไปหัวข้อแรกที่ผมพูดไปข้างต้นว่าให้เราตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราจะเล่นคอนเทนต์อะไรเป็นหลักนะครับผมพอเรารู้แล้วว่าเราจะเล่นอะไรคอนเทนต์อะไรเป็นหลักเนี้ยเราจะรู้ว่าไอ้มอนคอนเทนต์ที่เราจะเล่นสมมติเราอยากจะเล่น RTA เราก็จะไปสำรวจ monster ว่าไอ้ monster box ที่เรามีเนี่ย5ดาว4ดาวหรือ3ดาวของเราเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยมันจะ ฟาร์มอะไรดีสมมติของเพื่อนๆอาจจะเน้นไปรี speed 33ตัวลบ buff เยอะๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องแบบฟาร์ม golem เยอะๆเพราะเราต้องการ speed golem Necropolis เพราะเราต้องการวิวแล้วก็จะมา3หัวแล้วก็ artifact เนี่ย scope การฟาร์มมันจะเป็นแบบนี้ไว้เพื่อนๆดังนั้นเพื่อนๆต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าไอตัวของเพื่อนๆเองอ่ะต้องการเล่นใน phase ของคอนเทนต์อะไรเป็นหลักก่อนพอเราต้องการเล่นคอนเทนต์อะไรเป็นหลักเสร็จปั๊บแล้วเราก็มาสำรวจ monster ของเราว่าไอ้ monster ของเราเนี่ยมันเอื้อกับ combo อะไรหรือมันเอื้อกับแบบไหนถ้าในกรณีที่เราไม่รู้ว่า monster ของเราเนี่ยมันเอื้อกับ combo อะไรหรือแบบไหนผมแนะนำให้เพื่อนๆลองไปเปิดในเรื่องของ tier list ดูหรือในเรื่องของการดูข้อมูลตรงนี้ครับมาข้อมูลนะครับผมมาคำว่า replay ครับมันจะมีคำว่าจาก monster ข้างล่างเนาะให้เราเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยมาจิ้มดูเลยครับว่าเอ้ย สมมติผมได้ซีรีส์แสงมา ผมอยากรู้ว่าตัวของซีรีส์แสงเนี่ยมันเล่น combo ประมาณไหนบ้างเนี่ยผมก็จะมาดูว่าเอ้ยซีรีส์แสงเนี่ยเขานิยมเล่นแบบไหนทีมแบบไหนเงี้ยเราก็มานั่งดูพอเราดูเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะเริ่มรู้ว่าอ๋อซีรีส์แสงอ่ะมันเล่นเป็นทีมโถมๆทีมศาสตร์ทีมต่อเจาะนะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะหยิบตัวของซีรีส์แสงต้องเป็นกับทีมแบบนี้มันจะเริ่มต่อจิ๊กซอว์ได้ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆต้องสังเกตแล้วก็ต้องวิเคราะห์เยอะๆนะครับดูเยอะๆนะครับผมมันทำให้ดีของเราโตเร็วขึ้นแต่ในกรณีบางคนอาจจะแบบพี่ผมแบบไม่ค่อยชอบอะไรมากเนี่ยผมไม่ค่อยชอบวิเคราะห์เยอะให้เพื่อนๆสัมผัสเองนะผมอ่ะอย่างของวันเนี่ยวันเป็นคนที่ไม่ชอบแบบสายดูสักเท่าไหร่เป็นคนที่แบบลองอยากรู้คือลองอ่ะผมเป็นคนที่ลองจริงๆนะเว้ยแบบสมมติผมอยากรู้ว่าลิทไฟเนี่ยมันเล่นแบบไหนมันเก่งแบบไหนผมลองจนกว่าผมจะรู้อ่ะคือมันมีให้เรากด30ปีกต่อวันเนี่ยผมกดใส่สุดเต็มๆเลยครับช่วงแรกที่ผมไต่ RTA เนี่ยผมบ้าคลั่งมากคือผมแบบ5 ทุ่มปั๊บผมตี RTA ตี RTA เลยจนเรารู้ว่าอ๋อมันต้องทำ rune แบบนี้เอามาแก้แบบนี้ต้องไปแบบนี้นะครับมันจะได้อ่าน combo ถูกมันจะได้ทำ rune ในเรื่องของ monster ถูกนั่นเองครับคือเราต้องบ้าครับทุกคนถ้าแบบ เราไม่ใช่สายเสพข้อมูลมากอ่ะเราเน้นแบบสายเนื้อหนังเนี่ยเราก็ต้องบ้าพอสมควรครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอันนี้ตอบให้แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการแบบฟาร์ม rune เนาะไปสำรวจ monster ตัวเองนะครับว่าตัวเองอ่ะอยากเล่น content อะไรแล้วก็ตัวของเพื่อนๆเนี่ย support ไปทางไหนไปดูนะครับทีเนี้ย <coughs> ปัญหาระดับชาติพี่ผมมี monster น้อยมากอันนี้คือเป็นปัญหาที่หลายคนแบบติดปัญหาเยอะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะพี่ผมมี monster โคตรน้อยเลยผมไม่รู้ว่าผมจะปั้น monster อะไรแล้วก็ไม่รู้จะฟาร์มอะไรด้วยอันนี้คือเป็นทุกคนนะครับคือในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็น ถ้าเพื่อนๆยังมี monster ไม่เยอะนะผมแนะนำอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆเพื่อนๆโฟกัสฟาร์มในเรื่องของ golem ไปก่อนจริงๆทำไมผมถึงมองว่าการฟาร์ม golem ในช่วงแรกมันดีขนาดนั้นด้วยนะอธิบายก่อนอันนี้คือผมอาจจะผิดก็ได้นะเพื่อนๆแต่ผม ID ผมทำแบบนี้จริงๆในช่วง ID ของผมนั้นน่ะมันไม่ได้โตขนาดนี้มันไม่ได้โตแบบมากถึงขนาดนี้ในจุดนั้นน่ะที่ผมฟาร์มเนี่ยผมฟาร์มตัวของยักษ์เนี่ยเยอะมาก คือตัวของมังกรเนี่ยผมไม่ได้ฟาร์มเลยเพราะว่า เดี๋ยวเราพูดถึงคุณสมบัติของ rune กันก่อนเนาะของ drop จาก dungeon กันก่อนสิ่งที่ drop จากตัวของมังกรเองอ่ะมันก็จะเป็นตัวของ extra turn แม่นยำนะครับพิทักษ์ทนทานแล้วก็เกาะแล้วก็โต้กลับใช่ไหมซึ่งหลักๆเลยสิ่งที่เราต้องการจากมังกรอ่ะมีแค่ไม่กี่เซตหรอกครับเพื่อนๆก็จะมีแค่ extra turn แค่เซตเดียวที่มันมีความสำคัญมากๆใช่ไหมกับ ID เราดังนั้นเนี่ยการฟาร์มเนี่ยเท่ากับว่าสล็อตของการที่เราแบบจะได้ rune extra turn มา1เม็ดเนี่ยมันยากมากผมรู้สึกว่า ID ของผมน่าจะโตช้าแน่ถ้าผมฟาร์มแบบโฟกัสในการฟาร์ม extra turn เพราะว่า rune ผมก็ไม่ได้เยอะดีเดอะไรมากผมก็เลยมาโฟกัสในเรื่องของการฟาร์มตัวของ golem ซะเยอะเพราะว่า golem มัน rune สำคัญสำคัญมันเยอะอย่าง rune stun อย่างเงี้ยเราสามารถใส่ rune stun เนี่ยให้กับ monster บางประเภทเอาไปไต่หอได้เอาไปตีคนได้มันโอเคแล้วก็ใส่เป็น rune แบบ rune พิฆาตเนี่ยเป็น rune damage rune ดาบเป็น phase damage เห็นไหม แค่2 rune เนี้ยมันก็เป็น phase damage ไปหมดแล้วครับผมอ่ะพอมันเป็น phase damage ไปหมดแล้วครับมันทำให้ตัวของเราเองอ่ะเน้นนะครับทำให้ตัวของเราเองเนี่ยไม่ต้องไปฟาร์ม rune damage อะไรมากมายครับคือเราสามารถที่จะเล่น damage จากตรงนี้ได้เลย rune เลือดเนี้ยทำให้ตัวละครเราถึกขึ้นเวลาที่เราเอาไปแท้งหรือไปรับตีอย่างเงี้ยเป็นต้น swift ทำให้ตัวของเราไวขึ้นอย่างเงี้ยครับเห็นไหมช่วงแรกๆเนี่ย rune พื้นฐาน golem เนี่ยโคตรจะสำคัญเลยเพื่อนๆผมอะฟาร์ม golem ไปถึงจุดจุดหนึ่งอะจนผมเริ่มมี monster เยอะขึ้นแล้วผมค่อยแตกลายไปฟาร์มอย่างอื่นช่วงแรกๆเนี่ยตอน ID ผมมาแรกๆเนี่ยผมฟาร์ม golem มากเพราะว่าผมต้องการ rune damage rune ตัว A rune คีอะไรเงี้ยคือพอฟาร์มไปถึงจุดหนึ่งเสร็จปั๊บอย่างเงี้ยผมก็ค่อยมา phase ในเรื่องของการฟาร์มมังกรเพราะว่า monster ของผมมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็ rune ที่มันเปลี่ยนเกมก็คือ rune end turn พอ monster เริ่มเยอะขึ้นผมค่อยๆเปลี่ยนใน scope การฟาร์มนั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มี monster เยอะผมแนะนำ golem ยาวๆไปก่อน golem ยาวๆไปถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า monster ของเราเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับผมแล้วเราค่อยเปลี่ยน <coughs> ทีเนี้ยการที่ monster เพื่อนๆจะเยอะขึ้นเนี่ยมันเริ่มมาจากอะไรก็คือเพื่อนๆก็ต้องเปิด scroll ถ้าพูดกันแบบปิดไม่เปิดเลยนะไอ้ scroll ตรงเนี้ย ไม่ปิดเลยนะไม่เปิดอะไรวะ ก็สมมติว่าในกรณีเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ monster เยอะขึ้นเพื่อนๆก็เปิด scroll เพื่อนๆอยากได้ตัวไหนเพื่อนๆจิ้มเลยครับแล้วก็เปิด scroll มีเท่าไหร่ให้ใส่ให้สุดครับอย่าดองครับเพราะว่าการที่คุณดองไอ scroll ในช่วงเริ่มต้น ID คุณจะไม่โตครับอันนี้เรื่องจริงนะคือถ้ามาคือเปิดได้มาคือเปิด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 อย่างเดียวครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเปิด scroll เพื่อนๆจะได้4ดาวหรือ5ดาวบางตัวมันใช้งานได้พอมันใช้งานได้เสร็จปั๊บเพื่อนๆก็จะสบายใจเพื่อนๆก็จะแบบสามารถที่จะเล่นได้สบายขึ้นใช่ไหมนั่นแหละครับคือในช่วงแรกของ ID ผมอะผมแทบจะไม่ดอง scroll เลยใช้คำนี้ดีกว่าผมมาเริ่มมาดอง scroll เมื่อปีที่แล้วนะครับผมเมื่อแบบประมาณปีที่แล้วครับเพราะว่าตัวของ monster ของผมอะมันเริ่มแบบโอเคมันเริ่มเยอะแล้วนะครับเราสามารถที่จะเล่นได้หลากหลายมากขึ้นแล้ว monster ที่ผมมีมันแก้ทางได้ประมาณหนึ่งแหละก็เลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องการ monster ใหม่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผมถ้ามันถึงจุดถ้าเพื่อนๆมาถึงจุดกับผมอันนั้นถึงจะดอง scroll ได้แต่เพื่อนๆเนี่ยถ้าขาด monster เยอะอยู่เพื่อนๆก็เปิดไปเถอะนะครับผมอย่าดองเลยนะครับ ID มันไม่โตอย่างของผมเนี่ยขาด monster เนี่ยตอนเนี้ยถ้าขาด monster หลักๆอยู่น่าจะประมาณ25ตัวซึ่งถือว่ามันก็เยอะนะสำหรับผมผมว่าเยอะอยู่แต่ว่า monster ที่ผมขาดเนี่ยมันไม่ได้แบบมาตอบโจทย์ในคอนเทนต์ RTA มากขนาดนั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าภาพรวมจะตอบโจทย์ RTA หรือแบบคอนเทนต์ที่ผมจะเล่นขนาดนั้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แบบมีการแบบโหยหามันมากอะประมาณเนี้ยผมไม่ได้มีการโหยหาตัวของน้องมากสักเท่าไหร่ก็เลยปล่อยเซอร์ไปทีนี้ scroll ผมก็น่าจะดองยาวไปอีกสักพักใหญ่ๆจนกว่าจะได้ scroll แล้วมาเปิดอีกทีหนึ่งนะครับผม ทีนี้ใน phase ของการซื้อ scroll หรือการเก็บ scroll เนี่ยเพื่อนๆก็จะซื้อจากร้านค้าปาวานได้นะครับผมแล้วก็ตัวของจาก guild war ได้นะครับผม guild war ก็คือร้านค้ากิลเนาะตรงเนี้ยนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมใน1อาทิตย์เนาะแล้วก็ตัวจะเป็นตัวของ RTA นะครับผมRTA หรือ Arena ก็ได้ครับประมาณนี้มันก็จะมีร้านค้าของมันอยู่นะครับนี่ ก็จะมีร้านค้าของมันอยู่นะครับ Arena RTA นะครับผมแล้วก็ Guild War เงี้ยมันมีของให้มี scroll ให้เราซื้อฟาร์มไม่พอซื้อพวกเนี้ยมาสะสมไปเรื่อยๆแล้วเราก็เปิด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 พอเปิดมาถึงจุดหนึ่งเราจะเริ่มรู้สึกว่าโอ้ ID ของเราเริ่มมี monster เยอะแล้วครับแล้วเราค่อยไปบริหารในเรื่องของพวกเดมอนเดมอนเนี่ยพยายามซื้อเก็บไว้ทุกทุก ทุกๆ ID นะครับทุกๆสัปดาห์นะครับผมอ่ะทีเนี้ย <coughs> เรื่องของ monster fuse อันนี้อธิบายก่อนนะครับผมอ่ะเผื่อใครที่คือสาระคลิปนี้เต็มเต็มที่อ่ะ เรื่องของ monster ที่ฟิวชั่นนะครับเผื่อใครที่ไม่ทราบเพิ่งมาเล่นเกมนี้ใหม่เนาะ ตัวละครของเกม Summoners War เองอ่ะเขาเรียกว่าเป็นตระกูลเนาะสมมติคุณได้ฟินิกซ์แสงหรือฟินิกซ์มืดมาเนี่ยคุณสามารถที่ใช้ฟินิกซ์ธาตุใดกินก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นธาตุนั้นนะครับผมอ่ะหรือจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวเดมอนก็คือไอตัวสีแบบ สีดำๆตรงนี้ครับผมซึ่งในเดมอนใน 1 เดือนเนี่ยมันจะแจกค่อนข้างจำกัดนะประมาณสักแถวๆ10ประมาณ10 ตัวมั้งอันนี้รวมไต่หอรวมประมาณนึงแล้วประมาณ10 ตัวนะอันนี้ผมไม่แน่ใจข้อมูลเหมือนกัน ประมาณ10 ตัว ซึ่งเพื่อนๆจะสามารถอัพ monster 5ดาวได้ 1 ตัวเท่านั้น เน้นคำว่าใน 1 เดือนเพื่อนๆจะสามารถอัพ5ดาวได้เฉลี่ยแค่ตัวเดียวนะครับในช่วง ID เด็กนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆมีตัวของแบบ monster ที่มันสามารถฟิวชั่นในการอัพ skill ได้เพื่อนๆฟิวชั่นนะคือมันอาจจะเปลืองเพชรก็จริง แต่ว่าในช่วงแรกคือมันไม่คือเราต้องบังคับทำตรงแบบตรงนั้นจริงๆอ่ะเพราะเราไม่ได้มีเดมอนเยอะขนาดที่ว่าเราจะสามารถที่จะ กินทิ้งกินขว้างได้อ่ะอย่าง ID ผมก็ไม่ได้มีเดมอนเยอะนะเพื่อนๆเนี่ยผมเดมอนไม่เคยพอนะครับจริงๆเดมอนผมเนี่ยแทบจะอยู่ตลอดครับเห็นไหมดิ เดมอนคือแบบ1ตัวอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันจำเป็นจริงๆสำหรับ ID ของผมนะฮะแบบ monster บางตัวเปลี่ยน meta มาเปลี่ยนอะไรมาเนี่ยผมจะต้องกินในเรื่องของเดมอนแล้วเงี้ยเพื่อที่จะให้เราได้ปั้นเพื่อที่จะให้เราได้รีวิวหรือไงครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันนะครับผมอ่ะเรื่องเดมอนเนี่ยสำคัญมากๆอยากให้เพื่อนๆเนี่ยโฟกัสแล้วก็ใส่ใจมันเยอะๆนะครับในช่วงเริ่มแรกนะครับผมเก็บให้หนักให้เต็มนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการตอบคำถามไม่รู้เหมือนกันว่าตอบตรงคำถามหรือเปล่านะ ถ้าตอบตรงหรือไม่ตรง <laughs> ก็บอกพิมพ์มาด้วยนะครับเพราะว่า <coughs> คำถามเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะผมตอบ scope ให้มันแคบลงเฉยๆนะครับใน moment หรือ moment ที่ผมใช้ของผมเองนั่นเองนะครับผมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย